สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับมื้อนี้ผมกับไอ้ปันหำตรงนะครับ เอาสิพากันไป
สวัสดีครับ
ใส่เบ็ดไว้
แมนครับ
อ่าอยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็เร่งเนาะพี่น้องเนาะ
อำเภอบ้านนา
เออคิดว่า
จังหวัดนครปฐมแม่
เออ นั่นนะนายก
นครพนม แหมถูกแล้ว
เออ เอาละครับ บรรยากาศก็ครึ้มครับช่วงนี้พายุเข้านะครับเนาะ เออเงาเงาก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะครับเพื่อสิได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งว่าเฮาไปใส่เบ็ดมื้อนี้เฮาสิได้บ่ เอ่อด้วยเอาเอาเงี้ยยังไง
เนี่ยจิ้งหรีด
จิ้งหรีดคือเก่าครับแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ เพราะว่าหาซื้อใส่เดือนก็บ่ได้ก็สิได้ไปหาก้นเอาเคี้ยเอาจักสิได้บ่ได้ เอาอย่างน้อยเฮาก็มีเงี้ยจิ้งหรีดครับผม มาพี่น้องครับเดินทางมาเบิ่งบรรยากาศครับ ฟ้าครึมครึมนะครับ เราจะไปอำเภอบ้านนานะครับ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีครับ ดีกว่าแดดออก ช่วงที่ฝนส่งท้ายนะครับ ฝนท้ายปี ฝนสั่งลานะครับ ระหว่างสองฤดูฤดูฝนกับฤดูหนาวครับผม
ไป ไปบ้านนาพอดี
นี่ ออดเดียว เขาเลี้ยวซ้ายไปเนาะ
เนี่ย
เลี้ยวซ้ายบ้านนาพอดีครับ
ครับสีแดงแดง
ถึงแล้วครับ เลี้ยวซ้ายแล้วครับอำเภอบ้านนา ห่างจากสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปบ้านนาประมาณ กี่กิโลอะไร
สองโลนี่นะ
ประมาณสองโลนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
สามโล
บ้านนาบ้านนา เราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ
ของธรรมชาติ
ที่เคยพาพี่น้องมาเบิ่งนั่นแหละครับ แต่ว่าเข้ามาต่างเดือนกันนะครับ ต่างเวลาต่างวาระ
นี่บรรยากาศ
นะครับ บรรยากาศกะโอ้ยบักดินไม้เต็มอยู่
ลมคือบ้านจันเทียดตัว
เออได้อยู่ดอก
ไหนดินแกนด้วย
ลมก็มีรถไถอยู่
รถไฟไปแต่ดิ่ง
<laughs> เว้ยเว้ยได้ปะ คือว่าคือว่า นี่ละ
แข็งอยู่แข็งอยู่
เฉียงบ่ พอได้ปะ
ครับ
อืม ครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วกะ มาเบิ่งบักตูมครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ บ่ได้เห็นโดดแล้วเด้อบักตูมพี่น้องเอ้ย ไปต้มสมุนไพรพี่น้องครับน้ำมะตูมมีประโยชน์
เออนะ ได้
เบิ่งน้ำ โอ้ยน้ำหลาย เพิ่นเอาบักบวบเพิ่นน่ะ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีหลายมึง เพิ่นเอาปลา โอ้ยบักส้มโอพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ เบิ่งบรรยากาศเพิ่น บักส้มโอกับปลาข้าว ตามบ่พี่น้อง รังนก รังนกน้อย มาใส่เบ็ดครับ ครับพี่น้องครับ มาครับได้เวลาใส่เบ็ดแล้วครับข้าวแรงนะครับเมื่อกี้ไล่สดฝนไล่ห้ำพี่น้องเลย นะครับตอนนี้สิไปใส่เบ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮา นะครับนี่คือบรรยากาศของหน้านะครับใส่เบ็ดเอาเงี้ยยังไงเอาจิ้งหรีดคือบอกมา
ใส่ให้นะไงขี่กี่เดือนกัน
โอ้
คนที่กี่เดือนนั่นก็พอได้แล้ว
ให้มันเลี้ยวกันตี
คุณหันบ่ละ
ไป ใส่แล้วหนึ่งหลัง
สองสาม
บรรยากาศดีดีพี่น้องเลย
ใส่เลยเด้สามสี่หลังเลยเด้
ลองเบิ่งเหรอ มาใส่เบ็ด
สามสี่หลังแล้ว ให้นะขี่กี่เดือนก่อนเดี๋ยวสิ เงี้ยร้อยใส่น้ำ ใส่ห่วย
ขอบ มองเข้าไปเมื่อนั้นนะ อันนั้นใส่ไปไปไอ้
ใช่
น้องน่ะใส่ไปไป
ว่า พูดที่เดียนมันนี่กำลังอยู่ใจ
อ่า
พูดที่เดียนอยู่
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมสิเน้นตอนยามพี่น้องครับตอนใส่นี่ นิดหน่อยเนาะ <laughs> เพิ่นบ่อยากเปียกนะ <laughs> เอาละครับตอนนี้พี่ปั่นเฮากำลัง มื้อนี้มีสองเงียครับ เงียจิ้งหรีดกับเงียขี้ไก่เดียน เออ โอ้ บรรยากาศดีแท้ๆพี่น้องเอ้ยเกียดจะหน้าห้อง เอียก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  จักขั้นได้สิบกว่าขั้นบ่มองนี่
เอามาสิบห้าไว้ใส่ได้หลาย
เออใส่เบิ่งก่อนเอา
ใส่เบิดแล้ว หาสิบหลังใส่ให้เบิดเลยแหละใส่นาน
ครับ
เกี่ยวว่าใส่ เกี่ยวใส่เงี้ยเขียด มีประกอบ
บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง ภาพตรงนี้สวยๆ เดี๋ยวสิถ่ายภาพให้นะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเนี่ย มากับสายฝนแท้ๆ
โอ้ให้นี่ใหญ่เว้ย
ฮะ จะมีไว้
ให้นี่ใหญ่แบบ
ให้ไง
ให้นะ
ไงแล้วต่อป่ามันจะมีบ่
เออเอาไปใส่เงี้ยร้อยนี่นี่
ไปพี่น้องครับไปใส่เงี้ยลอย เงี้ยจิ้งหรีด
เงี้ยนี่ก็หลายอยู่นี่เขาจะหมดนี่ เงี้ยกี่เดือน
สากับใส่ไหมเนี่ย
ใส่อยู่ เดี๋ยวมาใส่หวยคุณก่อนเนาะ
ข้างนอกพุ่นอ่ะ
เงี้ยร้อย
อีกมุมหนึ่งครับ คลองหลังบ้าน ใส่เงี้ยยังไงเนี่ย
นี่
จิ้งหรีด
เงี้ย
เงี้ยลอย
เงี้ยร้อยจิ้งหรีด
เออ ลองมึงจักหน่อยเนาะ
เบิ่งมันหมานบ่ครับ
เออ เดี๋ยวจักหน่อยให้ออกไปหา ใส่คลองธรรมชาติ ว้ายไอ้ มองนี้คือสวบแล้ว หลุดแล้ว แล้วใส่ไว้บ่ เงี้ยยังเนี่ย คืออยู่ได้หรอ ครับเขาก็มาใส่อ่าคลองธรรมชาตินะครับ อันนี้นอกสถานที่ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ข้าวแรงครับ มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ปันเรากำลังเคลียร์สถานที่ มาคำแน่น้อยเนาะ
แม่น
เอาบ่เป็นหยัง คอยเฮ็ดไป เอาบรรยากาศครับ ก่อนจะกินข้าวแรง
ได้ติดไฟเลยเด็ก
ติดตั้งไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวจีอันให้
เดี๋ยวคนหลาย
ข้างพุ่นจะได้ไปบ่ ข้างในพุ่นอ่ะ
ครับ ตั้งแต่ในเดี๋ยวติดบังได้ในตาเขาแล้ว
ลองเบิ่งเนาะ
เออคน
มันลงยากแน่พี่น้องครับ
บ่ เนี่ยอันนี้แล้วมันเกาะเนี่ย นี่ไหม เขียวนี่ไหม
โอ้กิ่งดีดมันสิเกาะ
บ่เขียวแล้วมันสิไหลมา
ธรรมดาแล้ว อืมพี่น้องครับ อยู่ปากท่อครับเสียงน้ำไหล บรรยากาศ หัวค่ำ พี่ปัน พี่ปันก็กำลังใส่อยู่ครับ เดี๋ยวตอนยามนะครับผม พ้อกันตอนยามเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วที่เก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่งกันครับขอบคุณครับ ใส่ไอ้
โอ้ย
นี่ยังล่ะ
ปลาเข็งน้อย
ไปเบิ่งน้ำเนี่ย
ปล่อยบ่
ฮะ ทำมันหน่อยแห้งกับปล่อย
โอ้ยปลาคอน้อย
พอหน่อยโอ
น้อยอีหลีปล่อยเนาะ
้ปล่อยหลุด หน่อยพักหน่อยเนี่ยเว้ยเอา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 ปล่อยพี่น้องปล่อย
โอ้ย บ่มันกินเลิกบ่โอ้
ครับตอนนี้อันนี้เป็นทางน้ำไหลเลยพี่น้องครับ แต่ได้แต่ได้พี่น้อง
ปลาบืนน่ะ
เออ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ้งตอน ยามนะครับเนาะเป็นตอนสอง อี พี สองนะครับ อี พี นี้รีบตัดรีบลงให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับ เพื่อสิได้เบิ้งบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ สุดยอด